เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมเราที่เพิ่งได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนในสัปดาห์นี้ ล่าสุดเจ้าตัวเองก็ออกมาเปิดเผยถึงอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เขานำมาใช้ในการคุมทีมลิเวอร์พูลของเรานั่นคือการศึกษาการเล่นและแนวทางการฝึกซ้อมของทางเยอร์เกน คล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลมาอย่างละเอียด ผมได้ดูเกมการเล่นของลิเวอร์พูลมาหลายต่อหลายเกมเลยนะสล็อตกล่าว ผมยังมีโอกาสได้ดูการฝึกซ้อมของพวกเขามาค่อนข้างจะเยอะอีกด้วย แน่นอนว่าแฟนบอลเองก็ได้ดูเกมการเล่นของพวกเขามาอยู่แล้วและก็คงจะรู้กันดีว่าเรามีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่มากมายหลายคนภายในทีมของเรา แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าผมเองจำเป็นจะต้องศึกษาการฝึกซ้อมของพวกเขาด้วยผมคิดว่าสโมสรแห่งนี้มีวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่และพวกเขาก็ทำงานกันอย่างหนักมาอยู่เสมอเช่นเดียวกันกับบรรดาแฟนบอลของเราที่คอยสนับสนุนทีมอย่างเต็มที่ระหว่างเกมการแข่งขันในแต่ละนัด มันมีอยู่2เหตุผลนะว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องทำเช่นนั้นหนึ่งเลยก็คือเพื่อทำความรู้จักกับตัวของบรรดานักเตะให้มากยิ่งขึ้นเพราะโดยปกติแล้วคุณจะเห็นกับพวกเขาเฉพาะในเกมการแข่งขัน อย่างที่สองก็คือเราจะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของสโมสรได้ดูว่าพวกเขาฝึกซ้อมกันอย่างไรและคุ้นเคยกับอะไรแบบไหนผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะเมื่อคุณต้องมาทำงานต่อจากคนอย่างทางเยอร์เก้น คล็อปป์และบางทีอาจจะรวมถึงทางเป๊ป ลินเดอร์ด้วย พวกเขาเป็นคนที่ทำงานอย่างหนักมากๆในสนามซ้อมและผมก็ต้องดูแนวทางความคิดของพวกเขาผมขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะว่าเราอาจจะขอขโมยไอเดียของพวกเขามาได้ปกติแล้วกุนซือคนอื่นอาจจะทำมันผ่านการดูเกมการแข่งขันแต่หากคุณมีโอกาสได้ดูการฝึกซ้อมของพวกเขาด้วยมันจะมีส่วนช่วยเหลือคุณได้มากเลยล่ะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยบทสัมภาษณ์ของทางอาร์เนอร์ สล็อตกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการปรับทีมงานเบื้องหลังของเรากันบ้าง เพราะหลังจากที่เยอร์เก้น คล็อปป์อำลาทีมของเราไปก็มีสตาฟโค้ชอีกหลายต่อหลายคนที่โบกมือลาตามเขาไปด้วยและเมื่อวานนี้ตัวของทางสล็อตเองก็เพิ่งออกมายืนยันการแต่งตั้งทีมงานชุดใหม่แบบรวดเดียวถึง3คน นั่นก็ได้แก่ทางซิปเก้เฮาชอปที่เดินทางเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรา ลูเบนปีเตอร์สที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นโค้ชในด้านของสมรรถภาพร่างกาย คนสุดท้ายก็คือทางฟาเบียนออตเต้ที่เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่ อย่างไรก็ตามตามการเปิดเผยของทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังจากทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้จากประเทศอังกฤษก็มีการลงลึกรายละเอียดในประเด็นนี้ออกมาว่าอันที่จริงแล้วทีมของเรายังเกือบจะได้อีกหนึ่งทีมงานเข้ามาทำงานให้กับทางสล็อตดังกล่าวข้างต้นพร้อมกันเป็นรายที่ 4 ด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายก็พลาดได้ตัวเขาดังกล่าวเพราะไม่ผ่านการขอใบอนุญาตทำงานในสหราชอาณาจักร เขาคนนั้นก็คือทางเอเตียนไรเน่นฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนั่นเองที่ตอนแรกก็อยากจะย้ายตามมาอยู่กับทางสล็อตเหมือนกัน มันเป็นที่เข้าใจกันว่าเอเตียนไรเน่นฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลจะไม่ได้ย้ายตามทางอาร์เนอร์สล็อตมาอยู่ที่แอนฟิลด์เพราะเขาขอใบอนุญาตการทำงานในสหราชอาณาจักรไม่ผ่านจอยส์กล่าว ทั้งนี้มันก็เป็นไปตามที่ตัวของทางไรเน่นเองมีการคาดการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเหมือนกันว่าตัวของเขามีโอกาสสูงที่จะขอใบอนุญาตนี้ไม่ผ่านและอาจจะต้องทำงานกับทางเฟเยนูร์ดต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของตำแหน่งปะกหลังตัวกลางและแนวรับกันบ้าง เมื่อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการยืนยันออกมาแล้วว่าสโมสรของเราจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะตอนซัมเมอร์นี้ หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คือรุชาเรียลเกรียทรีดาปะกหลังสารพัดประโยชน์จากทางสโมสรเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมที่ซึ่งตัวของเขาเองนั้นก็เป็นอดีตศิษย์เก่าของทางอาร์เนอร์สล็อตนั่นเอง เขาสามารถลงเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวาปะกหลังตัวกลางและรวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับอีกด้วยเรียกได้ว่าเขาสามารถปรับตัวเข้ากับแท็กติกต่างๆตามสถานการณ์ในการแข่งขันที่แตกต่างกันในแต่ละเกมได้ ดังนั้นเขาถือเป็นกำลังสำคัญในทีมของทางสล็อตในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและได้รับโอกาสลงเล่นรวมทั้งสิ้นไปมากถึง 47 นัดในการแข่งขันทุกรายการอีกด้วยจนตกเป็นข่าวว่าอาจจะได้ย้ายตามมาร่วมทีมลิเวอร์พูลของเรา ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าเปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงได้กระโดดเข้าร่วมวงเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของเขาด้วยอีกทีม ข่าวเจาะพิเศษรุชาเรียลเกรียทุยดาได้ถูกเพิ่มรายชื่อเข้ามาใน list ที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจับตาดูอยู่โลมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา เอ็ดมอนด์ทับโซปาก็เป็นอีกชื่อที่อยู่ใน list ของทางเปแอสเชด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเป้าหมายการเสริมทัพในตำแหน่งปะกลังตัวกลางคนใหม่ของพวกเขาหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทางเลเวอร์คูเซน นอกจากนี้มันก็ยังมีอีกหลายสโมสรจากพรีเมียร์ลีกที่แสดงความสนใจในตัวของทั้งเกรียทุยดาและแท็บโซบาเข้ามาด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญสำหรับแดนหน้าของเราอย่างทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียกันบ้าง เมื่อเขาตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา โดยที่ทางลุยส์มานูเอล ดิอาซหรือคุณพ่อบังเกิดเกล้าของเขาก็เป็นคนที่ออกมาพยายามจะจุดไฟเรื่องนี้อยู่เป็นนิจหลังคอยย้ำกับสื่อมวลชนในหลายต่อหลายโอกาสว่าความฝันสูงสุดของลูกชายก็คือการจะได้ย้ายไปลงเล่นในถิ่นคัมป์นู แม้ก่อนหน้านี้ตัวของทางดิอาซเองจะยืนยันมาโดยตลอดว่าเขายังคงมีความสุขดีกับการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันก็จะเริ่มมีสัญญาณแปลกๆออกมาจากทางฝั่งของเจ้าตัวเองในบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเขา เมื่อเขาไปออกรายการ Ask Me Anything ของทางพรีเมียร์ลีกใน EP ล่าสุดที่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ถูกผู้ดำเนินรายการสอบถามถึงนักเตะที่เขามีความชื่นชอบมากที่สุดตลอดกาลและรวมไปถึงคนที่ยังลงเล่นอยู่ในปัจจุบันด้วย จุดนี้นี่แหละที่ทำให้สื่อเองเริ่มจับสัญญาณแปลกๆได้ก็คือคำตอบที่ทางดิอาซได้ให้กลับมาทั้ง3รายชื่อนั้นต่างก็เป็นอดีตนักเตะระดับตำนานของทางบาร์เซโลนาด้วยกันทั้งสิ้น เอาล่ะสำหรับนักเตะคนโปรดของผมที่เป็นเสมอมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือโรนัลดินโญ่ ดิอาซกล่าว คุณสามารถพูดได้เลยว่าเขาคือตำนานในดวงใจของผม ส่วนนักเตะในยุคปัจจุบันที่ยังลงเล่นอยู่นะหรอมันก็คือเรโอเนล เมสซี่ยังไงล่ะผมชื่นชอบในตัวของเมสซี่มาโดยตลอดเช่นเดียวกันกับที่ผมชื่นชอบในตัวของเนย์มาร์ แต่หากเลือกได้เพียงแค่คนเดียวผมขอเป็นทางเมสซี่ก็แล้วกัน หลังจากฟังเรื่องราวของทางหลุยส์ ดิอาซกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทางฝั่งของบาร์เซโลนากันบ้าง เพราะก่อนหน้านี้แม้พวกเขาจะแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของดิอาซเข้ามา แต่อุปสรรคใหญ่ของยอดทีมจากแคว้นคาตาลันก็คือการต้องจัดการกับปัญหาด้านการเงินของพวกเขาให้เรียบร้อยเสียก่อน แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนก็ได้ระบุออกมาว่าบาร์เซโลนาสามารถหาทางออกในประเด็นดังกล่าวข้างต้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อพวกเขาได้กำลังพูดคุยกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของดูไบเพื่อขายหุ้นจำนวน 15% ของบาซ่าวิชั่นบริษัทด้านเว็บ3และบล็อกเชนของพวกเขาซึ่งเป็นจำนวนเดียวกันกับที่พวกเขาเคยจะขายให้กับทางลิเบโรแต่ดีลดังกล่าวข้างต้นในช่วงเวลานั้นก็ไม่ลุล่วงจนถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในตอนนี้เพื่อเป็นการจัดการสถานะทางการเงินของสโมสร มันเป็นที่เชื่อกันว่าในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเช็ครายละเอียดของสัญญาแล้วโดยทุกอย่างก็น่าจะเสร็จสิ้นได้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้า ด้านบาร์เซโลนาเองก็กำลังรอที่จะประกาศดีลนี้อย่างเป็นทางการหลังมองว่ามันเป็นข้อตกลงอันสำคัญยิ่งสำหรับทีมของพวกเขา เงินที่จะได้จากข้อตกลงนี้จะถูกรวมเข้าไปในงบประมาณของฤดูกาล 2023 ถึง 2024 และนั่นก็จะทำให้พวกเขาสามารถทำรายได้ตามเป้าหมายรวมไปถึงการปิดงบประมาณในปีนี้ให้มีตัวเลขเป็นกำไร นั่นหมายความว่าหากดีลนี้สำเร็จบาร์เซโลนาก็จะมีงบประมาณมากเพียงพอสำหรับการคว้าตัวทางดิอาซไปจากทีมของเราด้วยเช่นกันในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ให้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ